สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์คลิปนี้คือการโชว์หน้าหล่อๆของนายอีธานนั่นเอง ผมเคยทับทำคลิปโชว์หน้าอีธานนะครับในภาคที่แล้วหรือ Resident Evil เจ็ด นะครับ ใครสนใจก็ตามดูใน Channel ได้ครับ ถ้าถูกใจ
Ethan!
สิ่งที่ผมทำหรือถูกใจผมนะครับ ก็
Ethan!
อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับ
Come on, Ethan.
เพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆอย่างผม
Come on, Ethan, wake up.
นะครับสำคัญมากๆเลย
Oh, no.
Chris.
Ethan. You did it. It's finished.
I think we've finished each other.
Ethan. We gotta move.
เกือบลืมไปเลยครับ ใครที่สนใจความลับของฉากจบ Resident Evil Village เนี่ยนะครับ ที่ต้อง ใช้มุมกล้องพิเศษดูเท่านั้นเนี่ย
Keep moving, Ethan.
ก็เดี๋ยวผม
There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high.
ทิ้งไว้ในคลิปนะ ครับตอนจบ หรือไม่ก็ดูใน channel ผมได้นะครับผม
Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it. Ah, damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive.
Mia, I'm so sorry. I love you. Keep Rose safe.
Hey, hey, hey. And you tell yourself. Now come on, it's not that much further.
Watch over her. Teach her to be strong.
God damn it.
Goodbye, Rosemary.
ต่อจากนี้ทุกคนอย่าตกใจนะครับ
Ethan.
ถ้าหัวอีธานจะหายไป เพราะว่ามันเป็นเทคนิคการถ่ายทำของผู้ผลิตเกมนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะหายไปครับ ตรงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นพระเอกของอีธานนะครับ ขอให้ทุกคนจดจำช่วงเวลานี้เอาไว้ครับ เป็นไงบ้างทุกคน หวังว่าจะสนุกกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไป เจอกันครับ